สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับหนิงตั้มซุปตาร์ Channel นะครับ เช่นเคยนะครับ เจ้าเก่าเสียงเก่านะครับผมคนเดิมนะฮะวันนี้จะพาน้องๆนะครับมานะฮะดูการให้อาหารปลาจัดให้ตามคำขู่คำขอ
คำขอ
นะครับผมวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปให้อาหารปลาหน้าบ้านแม่นู๋แดงนะครับ ไปพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไปกันเลย เดี๋ยวก่อนจะไปให้อาหารปลานะ จะพาไปดูสวนริมคลองก่อนไหม
สวนริมคลองเล็กๆ
ดอกไม้
ของแม่นู๋แดง
เราจะรู้ไหมเนี่ยต้นไหนเป็นต้นไหนไปดูนี่มีป้ายเหมือนเดิม อ่ะทุกคนมาดูกันครับ นี่ต้นอะไรเนี่ย
ว่าคุณนายตื่นเช้า
ตื่นสาย
เอาเหรอทำไมตื่นสายอ่ะ
ตื่นสายไงเมื่อคืนนอนดึก
นี่
ชวนชมปะ
ชวนชม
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 สวยมากนี่คือต้นไม้หน้าบ้าน อันนี้คือต้นอะไรเนี่ย
ต้นอะไรก็ไม่รู้ว่าจะสวย
แต่สวยนะนี่คือแบบว่าสวน
นี่
โปยเซียน
โปยเซียนต้นไม้มงคล
นะครับ
แล้วก็นี่อะไรมังกรนะลิ้นมังกร
ลิ้นมังกร
เขาเรียกว่าปลูกแล้วเนี่ยเอาไว้สูดก๊าซธรรมชาติ
จะดีเหรอ
ดีแล้วก็นี่ของรักของหวง
แก้วมังกร
แก้วมังกรนี่ปลูกเองเลยนะ
ปลูกเองเลยนะครับ
นี่ไล่มาดู
แล้วก็ไล่ไปครับ นี่ก็เป็นริมไปเลยลิ้นมังกรนะครับริมไปแบบนี้เลยนะครับริมคลองนะครับ
นี่มีดอกนี้ด้วย
สวยมากนี่
แล้วก็นี่แฟนแม่นู๋แดงเขาชำนะปลาชำนี่เห็นไหม
ต้นอะไรอ่ะ
ต้นอะไรนะ
มีใครรู้มีใครรู้พิมพ์มานะครับแล้วก็ต้นนี้ครับรวยไม่เลิกครับมีดอกด้วยเขาบอกรวยไม่เลิกถ้าดอกออกใจนี่ แม่นะบายบายเร็ว นี่แม่กำลังจัดของอยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับคลองนี้นะ
ริมคลองคลองที่นี่เขาเรียกว่า
คลองมหาสวัสดิ์นะครับ
เป็นคลองเก่าแก่เลยนะไหลไปเรื่อยๆเลยยาว
ไปหยิบอาหารปลามาเร็วหยิบอาหารปลามาเร็วเดี๋ยวจะให้อาหารปลาให้น้องๆดูแล้วนะให้ตรงนี้ดีกว่าจะได้ไม่ร้อนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโป๊ะหน้าบ้านนะฮะ ตรงบรรยากาศแถวๆนี้นะครับก็จะมีละครหลายเรื่องมาถ่ายนะครับเช่นเรื่องคู่กรรมนะครับคู่กรรมนะครับฮะ
กงกรรม
อ๋อกงกรรมนะครับกงกรรมถ้าคู่กรรมนี่คือแม่นู๋แดงกับผัวนะเป็นคู่กรรม
อันนั้นคู่
<laughs> เป็นคู่กรรมพร้อมยัง
หนึ่ง สอง
สามไปเลย
ฮะ
ใครมาซื้ออาหารปลาได้ขวดละ10 บาท
มาให้อาหารปลา
มาเลยมาเลยนี่ มาด้วยกันเลย
เวลาเรียกปลาต้องเรียกอย่างนี้
ม
หมา หมาเหรอ
ให้ไปเลยเรื่อยๆเลย
อ้าวเยอะมาก
โอ้ยปลาเยอะมากทุกคน มานี่มานี่ อุ้ย
ปลาเต็มคลองเลยเด็กๆอันนี้เขาเรียกว่าปลาสวาย
ปลาสวายที่พระเอาไว้ให้พระเหรอคุณพ่อวันนี้เรามาถวาย
สาธุ
เอออะไรต่อเลย
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเขตอภัยทานนะคะที่นี่ห้ามตกปลานะ
แต่ว่าตกฝั่งนู้นแล้วโยนมาได้ไหม
ตกฝั่งนู้นแล้วโยนมาได้
ถุย อ่ะมาเรื่อย
ๆให้ไปเรื่อยๆเลยเขย่าแม่เขย่านี้
นี่ไง
ต้องเขย่าอย่างนี้ด้วย ตัวเราต้องโยกไปด้วย
ตึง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 ตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง
ตากล้องมันกว่าแม่อีกเนี่ย
ไม่แม่ตึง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  เออเออ อุ้ยปลาเยอะมากครับทุกคน
เยอะมาก
ที่ปลาน้อยลงนะ
เดี๋ยวจะให้ปลาขอบคุณ
ปลาขอบคุณแล้วปลาขอบคุณพวกเราแล้วนะครับ เออเป็นไง
ได้เรื่อยๆเลย
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะครับมีมุงจากใดๆอันนี้คือพายุมา พังแล้วเดี๋ยวจะหาว่าหน้าบ้านไม่จริงนะหน้าบ้านจริง
ๆเหมือนนี่เลยอ่ะ
ฮะ
รักลูกทุ่งอ่ะ
เหมือนเราลูกทุ่ง นะครับตอนนี้แม่นู๋แดงก็
อ๋อนี่ตะกี้ยังไม่ได้ดูเรือน
ไอ้นี่นะกำลัง
อยู่จ้า
จัดของอยู่
มือติด
เดี๋ยว <laughs> ทุกคน มือติดเหรอ
มือติดมือติด
ติดกี่วัน เมื่อไหร่อยากคืนเนี่ยติดนานแล้วนะ
พอละพอละ
พอยัง
พอละจ้าทาโร่จ้า
ทาโร่จ้า เออ อ่ะแขวนไว้แขวนไว้
แขวนไปทำ
ขายดีไหมเดี๋ยวนี้ขายดีไหม
เงียบจ้ะ
<laughs> ดีไหม
ไหนจ้ะ
โอเคอ่ะ bye bye เดี๋ยวบอกเจอกัน EP หน้าเจอกัน EP หน้านะทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วบอกแล้ว
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
เออ
เจอกัน EP หน้า